สวัสดีครับ ผมชื่อนายสิทธิพัฒน์ แซ่ฉั่ว วันนี้จะมาทำงานวิชาสังคมครับ รายวิชาภูมิปัญญาท้องถิ่น ผมทำเป็นที่จับเขียดนะครับ ไปเข้าดูเนื้อหาและวิธีทำกันเลยครับ นี่ครับที่เราต้องเตรียมนะครับ ไม้นะครับ แล้วก็ขวดหนึ่งขวดนะครับ มีดสำหรับเจาะขวดครับ กรรไกรสำหรับตัดขวดครับ เมจิกนะครับ อันนี้เราต้องใช้ตัดปากขวดนะครับ นี่ครับ แล้วตัดปากขวดมานะครับ เพื่อเอามาใส่อันนี้นะครับผม ต้องกะระยะให้ถูกนะครับ โอ้ย กะให้พอดีนะครับ แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ครับเราก็จะมาเทียบนะครับ เอาเมจิกกะความพอดีครับ อุ้ย เอาไม่ได้ แล้วก็เจาะนะครับ เจาะรู แล้วก็ตัดครับ อันนี้เราใส่เข้าไม่ได้นะครับ มันเจาะรูมันเข้าได้นะครับ เราจะได้ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยครับ